นี่นะครับเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับข้อ 2 นี้นะครับก่อนหน้านี้จะมีการใช้จ่ายแค่กลุ่มเดียวนะครับตอนนี้เขาแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกนะครับ 2.1 สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีข่าวความคืบหน้าเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับซึ่งรัฐบาลได้มีการออกมาแถลงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะไม่เลื่อนอย่างแน่นอนนะครับในรอบนี้ซึ่งเงื่อนไขที่ผมได้รับทราบมาในวันนี้นะครับก็คือจะมี 2 กลุ่มโดนตัดสิทธิ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเงื่อนไขอื่นๆที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะเงื่อนไขในการใช้จ่ายก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะครับนี่นะครับข้อมูลนี้ผมได้มาจากเว็บเพจของพรรคเพื่อไทยโดยตรงเลยนะครับเปิดเงื่อนไขดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทคาดดัน GDP โตอีก 1.2 ถึง 1.6% ข้อมูลของวันที่ 10 เมษายน 2567 นะครับเงื่อนไขแรกนะครับคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไปณเดือนที่มีการลงทะเบียนนะครับเขาจะดูเดือนที่เปิดลงทะเบียนเป็นสำคัญนะครับถ้าในเดือนที่เขาเปิดท่านอายุ 16 ปีไปแล้วก็มีสิทธิ์จะได้รับเหมือนกันนะครับและเงื่อนไขที่ 2 นี้นะครับก็คือ 2 กลุ่มที่จะโดนตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับเพราะว่ารัฐบาลนะครับเขาจะแจกท่านที่มีรายได้ต่ำกว่า 840,000 บาทต่อปีในปีภาษีนะครับ 840,000 บาทนี้เขาก็จะดูจากภาษีเงินได้ที่ท่านไปยื่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ไม่เคยยื่นภาษีมาก่อนนะครับหรือว่าไม่ได้อยู่ในระบบภาษีเงื่อนไขนี้ท่านรอดอย่างแน่นอนนะครับส่วนอีกกลุ่มที่จะโดนตัดสิทธิ์นะครับก็คือท่านที่มีเงินฝากรวมกันเกิน 500,000 นะครับเขาจะแจกสำหรับท่านที่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีนะครับรวมกันไม่เกิน 500,000 เพราะฉะนั้น 2 กลุ่มนี้ที่โดนตัดสิทธิ์ออกไปแล้วคนไทยก็จะได้เงินทั้งสิ้นนะครับประมาณ 50 ล้านคนนะครับส่วนเงื่อนไขการใช้จ่ายนะครับเขาจะให้จับจ่ายได้ในพื้นที่ 878 อำเภอก็คือท่านอยู่ในอำเภอไหนก็ต้องเดินทางไปใช้จ่ายในอำเภอที่อยู่ในทะเบียนบ้านของท่านนะครับแต่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับการใช้จ่ายในอำเภอตามทะเบียนบ้านนะครับมันก็มีข้อยกเว้นด้วยนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดอีกรอบนะครับผมจะมีอธิบายนะครับสำหรับการซื้อสินค้านะครับเบื้องต้นก็คือซื้อสินค้าได้ทุกชนิดนะครับในร้านค้าขนาดเล็กที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดอันนี้คือหลักการนะครับคือซื้อสินค้าได้ทุกชนิดแต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับยกเว้นสินค้าที่เป็นอบายมุขนะครับหรือว่าจะเป็นน้ำมันเบนซินนะครับการซื้อบริการก็ไม่ได้นะครับรวมทั้งซื้อสินค้าออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไม่ได้เช่นกันนะครับแต่สังเกตนะครับตรงนี้เขาไม่ได้ห้ามซื้อสิ่งของมีค่านะครับอย่างเช่นทองคำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดรู้จักกับร้านทองก็เตรียมเอาไปรูดปื๊ดกันได้เลยนะครับสำหรับทองคำนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเขาบอกว่าซื้อสินค้าทุกชนิดในร้านค้าขนาดเล็กนะครับแต่จริงๆก็มีเงื่อนไขอีกเงื่อนไขนะครับสามารถซื้อกับห้างใหญ่ๆได้นะครับมันมีเงื่อนไขของการซื้อขายครั้งที่1นะครับกับเงื่อนไขของการซื้อขายครั้งที่2เดี๋ยวผมก็จะมีอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมเช่นกันนะครับเหมือนกับเรื่องการใช้จ่ายในอำเภอนะครับสำหรับกรอบเวลา มาตรการนะครับก็คือจะทำการลงทะเบียนในไตรมาส 3 นะครับทั้งประชาชนแล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็จะเริ่มมีการใช้จ่ายตามมาตรการนะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือเงินเข้านะครับในไตรมาสที่4นะครับซึ่งตอนนี้เท่าที่ได้ยินมานะครับก็คือเดือนตุลาถึงเดือนธันวาคมนะครับสำหรับการใช้สิทธิ์นะครับก็จะใช้จ่ายผ่านซูเปอร์แอปนะครับซูเปอร์แอปนี้ก็คือจะเป็นแอปที่รัฐบาลจะทำขึ้นมาใหม่นะครับถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับก็จะคล้ายๆกับแอปเป๋าตังของลุงตู่นะครับซึ่งก็เป็นซูเปอร์แอปนะครับใช้จ่ายได้สากกะเบือยันเรือรบนะครับรัฐบาลเพื่อไทยก็จะทำขึ้นมาเช่นกันนะครับสำหรับที่มาของงบประมาณที่ใช้ในโครงการงบประมาณปี 2568 152,700 ล้านบาทการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐ 172,300 ล้านบาทบริหารจัดการงบประมาณปี 2567 175,000 ล้านบาทนี่นะครับเป็นเหตุผลที่ทำไมรัฐบาลเพื่อไทยถึงต้องไปแจกตอนไตรมาส 4 ของปี 67 นะครับเพราะว่าเงินที่ใช้ในมาตรการนี้นะครับเป็นเงินที่ดึงมาจากงบปีหน้านะครับหรือก็คืองบปี 2568 ซึ่งจะสามารถใช้ได้ก็คือเดือนตุลาคม 67 นี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการนี้ก็เลยต้องรอระยะเวลาเพื่อที่จะได้เงินก้อนนี้มาสมทบนะครับ 150,000 กว่าล้านนะครับทีนี้ก็มาดูรายละเอียดชัดๆอีกทีนะครับเกี่ยวกับมาตรการนี้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากเพจพรรคเพื่อไทยโดยตรงเลยนะครับรัฐบาลเดินหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตลงทะเบียนไตรมาส 3 เริ่มใช้จ่ายไตรมาส 4 คาดดันเศรษฐกิจโต 1.2 ถึง 1.6 เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผ่าภูมิโรจนสกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าและข้อสรุปโครงการนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าหลังจากที่รัฐบาลได้มีการแถลงนโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 โดยเป็นการใส่เงินในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่ให้หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจให้ถึงฐานรากทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจที่จะขยายการลงทุนขยายกิจการเกิดการผลิตสินค้าได้มากขึ้นส่งผลนำไปสู่การจ้างงานสร้างอาชีพและเกิดการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจซึ่งรัฐบาลก็จะได้รับผลตอบแทนคืนมาในรูปแบบของภาษีและยังถือเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศเป็นการเตรียมความพร้อมของประเทศให้เข้าสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่และเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างความโปร่งใสให้กับกลไกการชำระเงินของระบบเศรษฐกิจและรัฐบาลจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตได้แนวทางการดำเนินโครงการรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆไว้ดังนี้ 1. กลุ่มเป้าหมายประชาชนจำนวนประมาณ 50 ล้านคนโดยจะมีเกณฑ์ได้แก่ผู้มีอายุเกิน 16 ปีณเดือนที่มีการลงทะเบียนไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษี และมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท 2 เงื่อนไขการใช้จ่ายแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนี่นะครับเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับข้อ 2 นี้นะครับก่อนหน้านี้จะมีการใช้จ่ายแค่กลุ่มเดียวนะครับตอนนี้เขาแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกนะครับ 2.1 คือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าโดยใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ 878 อำเภอโดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้นนี่นะครับก่อนหน้านี้สามารถใช้จ่ายที่ร้านเล็กหรือตามห้างสรรพสินค้าก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับเขาให้ใช้กับร้านค้าเล็กๆเท่านั้นนะครับ 2.2 นะครับสำหรับกลุ่มที่ 2 ก็คือการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าซึ่งไม่มีการกำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายในเชิงพื้นที่และขนาดของร้านค้าระหว่างร้านค้ากับร้านค้าด้วยกันทั้งนี้การใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบโดยรอบที่ 1 ก็คือกลุ่มแรกนี้เองนะครับจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้นตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและตั้งแต่รอบที่ 2 ขึ้นไปจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าโดยไม่จำกัดขนาดร้านค้านี่นะครับกลุ่มแรกก็คือประชาชนทั่วไปนั่นเองนะครับต้องเอาไปซื้อกับร้านค้าขนาดเล็กแล้วก็ต้องซื้อในอำเภอที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของท่านนะครับส่วนกลุ่มที่2นะครับก็เป็นการที่ร้านค้านะครับกับร้านค้าด้วยกันนะครับซึ่งสามารถจะเอาไปใช้กับร้านเล็กก็ได้ร้านใหญ่ก็ได้แล้วก็จะเอาไปใช้ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ไม่มีข้อกำหนดนะครับเรียกว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการนะครับ3นะครับสินค้าทุกประเภทสามารถใช้จ่ายผ่านโครงการได้ยกเว้นสินค้าอบายมุขน้ำมันบริการและออนไลน์และสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดเพิ่มเติมนี่นะครับที่เขาจะกำหนดเพิ่มเติมก็คงไม่พ้นพวกทองคำเพชรนิลจินดาทั้งหลายนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ห้ามนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องห้ามอย่างแน่นอนนะครับ 4. การใช้จ่ายภายใต้โครงการจะใช้ระบบที่พัฒนาขึ้นเองโดยหน่วยงานภาครัฐได้แก่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดยมีเป้าหมายให้เป็นซูเปอร์แอปของรัฐบาลโดยการใช้งานจะพัฒนาให้สามารถใช้จ่ายได้กับธนาคารอื่นๆในลักษณะ Open Loop ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดทำของภาครัฐรัฐบาลจะดำเนินโครงการให้เป็นไปอย่างรอบคอบโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ตามกฎหมายนี่นะครับก็จะพัฒนาแอปขึ้นมาน่าจะไม่ต่างอะไรกับแอปเป่าตังบางท่านก็บอกนะครับเสียเวลาไปทำแอปใช้แอปเป่าตังก็ได้นะครับซึ่งรัฐบาลอาจจะกลัวเสียฟอร์มนะครับไปใช้แอปเป่าตังก็เลยจะทำแอปของตัวเองขึ้นมานะครับ5นะครับคุณสมบัติร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการจะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีดังนี้ 1. ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT นะครับ 2 ร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเฉพาะผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 แห่งประมวลรัฐดากรนี่นะครับถ้าท่านใดที่จ่ายภาษีโดยมีเงินได้จากมาตรา 40 วงเล็บ 8 นะครับก็สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับวงเล็บ 3 นะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือ CIT ทั้งนี้ร้านค้าไม่สามารถถอนเงินสดได้ทันทีหลังจากประชาชนใช้จ่าย แต่ร้านค้าจะสามารถถอนเงินสดได้เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบที่ 2 เป็นต้นไป ก็คือถึงแม้ท่านมีสิทธิ์จะถอนเป็นเงินสดนะครับเมื่อประชาชนเอามาจ่ายกับท่านท่านก็ถอนไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่ร้านค้าด้วยกันนะครับซึ่งได้รับเงินดิจิทัลมาจากประชาชนธรรมดานะครับแล้วก็เอามาใช้กับร้านค้าของท่าน เมื่อนั้นนะครับท่านก็สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับรัฐบาลบังคับไว้เลยนะครับว่าต้องรอบที่ 2 เป็นต้นไปนะครับท่านถึงจะถอนเป็นเงินสดได้ข้อ6นะครับระยะเวลาในการดำเนินโครงการประชาชนและร้านค้าจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ภายในไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 และจะเริ่มใช้จ่ายได้ภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 ไตรมาส 3 ก็คือให้ลงทะเบียนนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตภายใต้โครงการ คณะกรรมการได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการด้านการตรวจสอบการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการโดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธาน และผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นกรรมการ และที่ประชุมมีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยมีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นประธานมีหน้าที่กำหนดเงื่อนไขรายละเอียดการดำเนินโครงการและระบบให้สอดคล้องตามเงื่อนไขและเป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมถึงประสานงานและประชาสัมพันธ์โครงการในประเด็นต่างๆด้วย